ปรับแต่งสีวิดีโอครับให้ขาวเด้งสะใจนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณนะครับ นายแบบนะครับ น้องน้ำขิงนะครับ จากช่องหนูชื่อน้ำขิงนะฮะอ่ะเราเข้ามาที่วิดีโอที่ต้องการปรับแต่งนะฮะกด edit นะครับแน่นอนนะฮะจากนั้นผมจะไปที่ adjust นะครับอ่าจากนั้นผมจะอย่างแรกผมทำคือผมจะปรับ contrast นะครับ ปรับลงครับนี่ครับ ลบลงมาครับเห็นไหมฮะ นี่ ลักสักประมาณนี้ก่อนอ่าสามสิบนะฮะจากนั้นนะครับผมก็จะปรับต้องการความขาวนะฮะในส่วนมืดเนี่ยผมก็จะปรับ shadow นะครับ นี่ปรับให้มันสว่างไปเลยเห็นไหมครับผมก็จะปรับ black point นะครับ ให้มัน มืดลงมานิดนึงนะฮะนี่เพิ่มเพิ่ม contrast เข้ามานะครับไฮไลท์ ก็อาจจะลดลงมานิดนึงนะฮะตัวแบบหน้าสว่างใสแล้วนะครับนะจากนั้นอาจจะปรับเพิ่มสีนิดนึงให้มันดูสดใสขึ้นอีกนิดนึงนะฮะ ผัก